น้องออก้าสร้างสถิติใหม่ค่ะ สุดภาคภูมิใจหลังจากที่สร้างสถิติใหม่ น้องออก้าลูกชายของเปิ้ลนาครขี่เจ็ตสกีข้ามอ่าวไทยค่ะ ต้องบอกเลยว่าถือเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวค่ะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่อบอุ่นมากๆจริงๆสำหรับครอบครัวของเปิ้ลนาคร นักแสดงพิธีกรโดยเปิ้ลเองมีทายาทถึง 4 คนค่ะ นั่นก็คือน้องออกัสน้องออก้า น้องออกูด และน้องออเกส ซึ่งเมื่อไม่นานมานี้ออก้าได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัวในวัย 9 ขวบค่ะ ก็คือออก้าทำตามความฝันของตัวเอง และคุณพ่อได้สำเร็จแล้ว ซึ่ง mission ครั้งนี้เนี่ยคุณพ่อเปิ้ลและน้องออก้าได้ขี่เจ็ตสกี ออกจากฝั่งทะเลพัทยาข้ามอ่าวไทยไปถึงทะเลหัวหินนู่นค่ะ ต้องบอกว่าระยะทางที่น้องออก้านั้นใจสู้มากๆ โดยคุณพ่อเปิ้ลได้โพสต์วิดีโอให้ได้เห็นกัน ซึ่งเป็นความสำเร็จของลูกชายในครั้งนี้ พร้อมข้อความว่าคิดออกทะเลอย่าหวังว่าชีวิตจะราบรื่น 28 กุมภาพันธ์ 2021 สำเร็จแล้ว ก่อนออกเรือคนเรือบอกว่าวันนี้ลมแรงแค่ 3 น็อต โดยน้องออก้าได้ถือว่าเป็นเด็กไทยคนแรกบนโลกที่ขี่เจ็ตสกีข้ามอ่าวไทยได้ค่ะ เป็นสถิติใหม่ที่คุณพ่อภาคภูมิใจจริงๆ โดยคุณพ่อเปิ้ลนาครเผยว่าถ้าลูกชายทำได้ก็จะสร้างสถิติ เป็นเด็กอายุน้อยที่ขี่เจ็ตสกีข้ามอ่าวไทยเป็นคนแรกของโลก อยากให้เรื่องนี้เป็นบันทึกประสบการณ์ในชีวิตของน้อง หากวันหนึ่งแก่ตัวไปจะได้ย้อนกลับมาดูว่าสมัยเด็กๆนั้นได้ทำอะไรไปบ้าง เป็นความภาคภูมิใจเพราะสมัยพ่อแม่ตอนเด็กไม่มีบันทึกอะไรเก็บไว้ ต้องบอกเลยว่าสถิติครั้งนี้ถือเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งน้องออก้านั้นชื่นชอบการขี่เจ็ตสกีมาตั้งแต่เด็กๆ ก่อนหน้านี้คุณแม่เปิ้ลและคุณแม่จูนก็ได้เผยถึงวินาทีที่ขับเจ็ตสกีแบบยืนไปกับเกาะล้านพัทยาโดยมีคลื่นความสูงประมาณ 2 เมตร ต้องบอกเลยว่าเป็นภาพที่คุณเปิ้ลนาครนั้นเอาลงผ่านอินสตาแกรมทวงท้าการขับของน้องออก้ามีสปิริตไม่แพ้คุณพ่อเลยทีเดียว สมกับที่มีคุณพ่อเป็นนักกีฬาเจ็ตสกีมืออาชีพจริงๆละค่ะ ซึ่งครอบครัวของเปิ้ลนาครนั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่น่ารักจริงๆ และก็สร้างเสียงรอยยิ้มให้กับพี่ๆแฟนคลับได้อยู่เสมอสำหรับความน่ารักของเขาจะเป็นยังไงมาติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ